แล้วอยู่กับใคร
สวัสดีค่ะทุกคนชาวฟอบชอปปิก้าวันนี้ฉันก็มาเล่น map อะไรก็ไม่รู้แต่สามารถเปลี่ยนตัวละครได้
เว้
เป็นตัวบิ๊กเบิร์ดเลย
อุ้ยนี่ดีกว่าอันนี้
นี่เจียวเฟยก็ นี่นี่นี่คือเจียวเฟยอะ ไม่ได้ลงคลิปนานมาก
ใช่ใช่ใช
อันนี้คือไฮโซ่มาวัดนะ มาถ่ายคลิปด้วยกัน
เออ เออ
มา
พี่ตักเป็นแม่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวฉันต้องเปลี่ยนตัวละครก่อนนี่เอามา
โอ้แม่เขาจักนี่เป็นแม่เป็นยักษ์
เฮ้ย มาเร็ว
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ไฮโซมาวัด
เออ
เบา
อยู่ไหน
จับ
อยู่ไหนเอ๊ะ
ๆครับผม
ดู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  เราจะให้ดูชัดๆ
วาง
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
น้องทำอะไรอาบน้ำเหรอ
ไปเล่นของเล่นกัน
ไป เดี๋ยวเราจะต้องพาน้องไปกัน
ไหน
พาน้องไปไหน พาไฮโซมาวัดไปไหนดี
โอ้ครับผม
ไปเล่นโทรศัพท์
โอ้โห
ไปเล่นโทรศัพท์
คืนกระดาษโทรน้องดิ
ไหนอะไม่เห็นเลย
เออ
<laughs> ของเล่นพี่คุณ
อ่านจริงเด้
นี่นะ เดี๋ยวเฟยก็
ไม่ใช่อ่านที่เป็นที่
จะพอ เลย
ไปอาบน้ำ
ทำไมพี่ตังไม่จองบ้านหลังตรงนั้นน่ะจิ๋วจิ๋วอะ
ทำไมอ่ะเออจริงด้วย
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาบ้านแบบนั้นดีกว่าเราอยู่แบบหมู่บ้านดีกว่าเนาะ
ไม่เอาอ่ะ
จิ๋ว
ไม่
งั้นฉันอยู่ใครอยู่มัน
เออ
ก็ได้อยู่กับเธอก็แหละ
จะอยู่กับฉันใช่ไหม
อืม
โอเคปาไปกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแค่นั้น
ป้าเจียวเฟย
ครับผม
เอ้ยให้สมวัติป้าไปกัน เดี๋ยวเฟยจะพาไปบ้านใหม่ อุ้ย มีคนเต็มเลย เดี๋ยวเจียวเฟยต้องดูก่อน ไปเราจะเข้าไปดูบ้าน ยูนิคคิคลี
ปล่อยเฮ้ยพี่ตั้งมาตรงนี้จะตกแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหน
ตกแล้ว พี่ตังปล่อยมาตูนได้แล้วมันจะเกิดขึ้นของตัวเอง
อ่ะ ก็พี่ตังจะปล่อยก็มันปล่อยไม่ได้อ่ะก็เดี๋ยวเฟยจะปล่อย
นี่มันก็เข้าแบบนี้แล้วมันก็ ทำแบบนี้แล้วมันก็เข้าได้แล้วแต่มันจะนาน ไปแล้ว
พุช เดี๋ยวเฟย ก็มาดูบ้านกัน เราออกไปไม่ได้ อ่อนเสียดายเฮ้ยแต่มีเตียงนอนด้วยเดี๋ยวเจียวเฟยออกไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวเจียวเฟยหาอาหารมาให้
ดูสิบ้านเราอยู่มาก อาหารยักษ์ยักษ์เลยนะ
มาเจียวเฟยพร้อมแล้ว แฮมเบอร์เกอร์ วางเปิด เดี๋ยวก่อนเปิดยังไง เข้าไปเลย เปิด เดี๋ยวจะเฟยเอาผลไม้ไปใส่ก่อน แอปเปิล นี่วาง แล้วก็ใส่ไปให้หมด นี่เดี๋ยวเฟยจะใส่น้ำ
ว้าวเพื่อน เราไม่อยาก เราจะมา พวกเรา อืมห้ามบอกใครนะเราจะ เดี๋ยวเธอจะแอบทอง
นี่เดี๋ยวเฟยอ๋อทำไมมันเปิด
อ่ะไม่ต้องมาชวนแล้วหนูจะเล่นเกม
ลูก น้องทำกันบ้านหรือยังถามน้องดิ
We we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate.
พี่ตังเดิน มาตรงนั้นมันจะน้ำ
We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up,
ไม่หิวข้าวอ่ะ
let it go.
อันนี้แค่เล่นเฉยๆนะเนี่ย
But we fell apart just in time.
โอ้ยสุกอีก แผลอีกนอขุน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 
You say at least it was worth the try.
เลยบอกเลยบอก
นี่
At least it was
อาหารใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
แต่มันก็กินได้เนาะ
มันที่ลอยได้เลยอ่ะพี่ตังโอ้โห
เธอโทรมาวัด
พี่ตังช่วยกันดันมา
At least it was worth the try.
I drive from your place.
ฉันแล้วมันตุนเป็นตัวใหญ่
Kiss your lips, but I hate the taste.
แล้ว ฉัน
No fun in this game.
ตียังไง
ฮะ
นี่ไงเจียวเฟยตีได้แล้ว
I will call our bluff.
โอ้โหปีนไปถึงข้างนอกเลย
'Cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love. Well, we fell apart just in time.
นี่เจียวเฟย ก็ มาแล้วนะ จับบึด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 
Ooh, say at least it was worth the try.
ใครปัดฉันอ้าใครปัดเจียวเฟยออก
มันตุนเอง
At least it was worth the
เฮ้ยเจียวเฟยมาเกิดใหม่ตรงนี้
try.
แม่
At least it was worth the
แล้วว่าเราเล่นตัวใครตัวมันดีกว่าไหม
ก็ได้
try. We keep playing games, can't go separate ways. Break up all the same.
เฮ้ยคนนี้ทำดีนะโอ้โหส่งลูกไปอีกแล้ว
We keep playing games, can't go separate ways. Break up all the same.
ฮะไก่ทอด
Well, we fell apart just in time.
ไม่ต้องไปสนใจหรอก
Ooh, you say at least it was worth the try.
โอ้ยโทษค่ะ
At least it was worth the try.
โหทำทุกอย่างนะ
At least it was worth the try.
หวังว่าจะไม่เอาฉันไปเป็นอาหารนะเพราะเจียวเฟยไม่อยากเป็นอาหาร
แต่ มีคนไปหาบ้านของตัวเองอยู่ที่ไปอะไรตรงบ้านเราก็ไป
จ้ะ จ้ะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เล่นเร็วมากเลย ฉันจะหาบ้านที่ปลอดภัยที่สุดไม่สามารถมีใครมา ได้ ไม่ใคร ว้าว
วันนี้ เราจะมาพังวันนี้ เจียวเฟย กับชาวฟัดชอบพิก้าไปช่วยกันพังบ้านเลย ไม่เอาดีกว่าเราจะมาจับเด็ก เจียวเฟยจะมาจับเด็ก
จับฉันสิฉันก็เป็นเด็กนะ
ฟังไม่ผิดหรอก เราจะจับเด็ก ใช่เจียวเฟยจะจับเด็ก
สมมติว่าตุนว่าเป็นเด็กแล้วทีนี้ว่า
ไปปาดเพราะเจียวเฟยไม่ชอบเด็กเข้าใจไหม
ฉันว่าฉัน เดินกลับบ้านดีกว่าฉันต้องรีบกลับบ้านเพราะไอ้ตัวยักษ์มันจะ จับฉัน
นี่เราจะเอาเด็กตัวนี่เจียวเฟยจะเอาเด็ก ไปใส่
พี่ตังรู้ไหมว่ามันตุนอยู่ไหน มันตุนกำลังเดินกลับบ้านเพราะมันตุนเลิกเรียนแล้ว เฮ้ยนี่บ้านใครอ่ะ แอบเข้าไปส่องดูหน่อยดีกว่า เฮ้ยเจ้าของ
จับมาเหมือนเดิมซิ
อย่ามาจับฉันนะไอ้พวกแกนั้น
มันหลุดได้ไงอ่ะ
You never, you never know what's around the next corner.
เออนี่ไงมันออกได้
ฉันต้องรีบกลับแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจับฉัน
ปาด ชอบหาแห
เร็วๆสิ
อุ้ยเหมือนเจียวเฟยเจอคนนะ มานี่มานี่
รีบไปอาบน้ำกินข้าวดีกว่า ไปอาบน้ำกินข้าวแล้ว นอนดีกว่า เพราะตอนนี้ก็คงจะมืดมาก
อะไรอ่ะ
วันต่อมา รีบไปโรงเรียนดีกว่าหวังว่าไอ้พวกยักษ์ยังไม่มา
นี่เจียวเฟยก็
ฉันอยู่ มาสิไอ้ยักษ์ฉันอยู่ที่หมู่บ้าน แม่ที่ก็มาจับฉันให้ได้ดิ
ไม่เป็นไรเอาคนอื่นก็ได้เดี๋ยวเจียวเฟยเอาคนอื่น เฮ้ยเอาไปลงภูเขาไฟก็ได้เด้
ที่ตอนที่ที่ที่ตอนเป็นตัวยักษ์สามารถจับมาตุนได้ไหมอ่ะ
ไม่จับไม่ได้อะ
นี่ไงที่เราค่ะ เรียนเสร็จแล้ว นี่แหละฉันให้มา สองชั่วโมงผ่านไปมัน
ไม่ได้มัน โอ้เจียวเฟยหมดความพยายามแล้ว
ให้เราไปเดินเล่นดีกว่า
เจียวเฟยไปจับเด็กคนอื่นก็ได้
ไม่
ตาม คนนี้ไม่ใช่หรอก นี่เราเจอคนใหม่ค่ะ จับนี่เจียวเฟยจับได้แล้ว เจียวเฟยจับได้ก็จะเอาไปทดลอง ต้องเอาน้ำปั่นและเจียวเฟยไม่ชอบมันไก่ แค่นี้แทน บอกได้เลยว่าตัวแม่ ลองหน่อยสิ ก็จะจับไข่อ้าว เด็กคนใหม่
ใช่ใช่จากหู
เดี๋ยวเฟยได้แล้ว นี่ชาวซับทอปิกะ นี่ชาวซับทอปิก้าดูเข้าไว้
แล้วก็กลับมาเป็นร่างเดิม เดี๋ยวเลย หวังว่าไอ้ยักษ์นั่นจะไม่มาจับฉัน ขอโทษนะขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไรนะ หนูขอเล่นต่อได้ไหม
ไม่ดิ สองทุ่มยังไม่เสร็จเข้าห้องน้ำเข้าใจไหม
ไม่ไปค่ะ พอละบ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย